สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่ กับผมนะครับกับในเกม อยู่ผมนะครับ LC Gamer YT นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเกม Survival Island 2 Dino Hunter นะครับ ก็นะครับ เกมนี้ผมเพิ่งเล่นเป็นเกมแรกใน channel ของผมเลยนะครับผมก็มาเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ นะ ก็ ครับผม เราขอเบาเสียงเยอะๆเลยนะครับ เพื่อเป็นการ ให้ผมได้ยินเสียงผม แรงๆเลยนะครับ เสียงดังเลย ครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับคลิปนี้ก็ตอนนี้ผมไม่ได้แคสในห้อง นะ ก็นะ จะมาเล่นกันเลยนะครับ กับเกม Survival Island 2 Dino Hunter นะครับ ก็เริ่มกันเลย <coughs> ตอนนี้นะครับเราก็จะ ไปตัดไม้รายการเลยนะครับ โคตรแหลกนะฮะ เฮีย นะครับผม ตัดอีกนานนะครับ10 ปี นะฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัย กันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังตัดไม้นะครับ ตอนนี้มันได้มาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เฮีย อาจจะมีคำหยาบหน่อยต้องขออภัยนะฮะ เรามาตัดไม้กันต่อเลย ตอนนี้หารถโคตรเร็วนะครับ นี่ก็แบบโคตรเร็วเลยนะครับ ไม่ใช่เร็วนะฮะ มันโคตรเร็วเลยนะ ก็ ตัดไม้มั่งช้าเหี้ยๆนะฮะ ก็ตอนนี้ เราตัดไปนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับปั๊มแล้วไปเดี๋ยวเราไปขุดหินนะครับ ตอนนี้เราขุดหินนะครับผม เอ้ย หินขุดช้ากว่าไม้อีกครับ เอามันเท่ากันดีกว่า นี่ครับผม หินจะเป็นสีฟ้าแต่ไม้จะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ รออีกนานครับ ก็นะฮะ ตอนนี้ลูกกระเป๋าแม่งเต้นดึกๆเลยครับ มันคือเหี้ยอะไรไม่รู้ มันมีของใหม่หรือเปล่า ที่ผมตัดไม้มันก็เต้นเลย นะครับผม ตอนนี้ขึ้นไปถึงต้นเอแล้ว นะครับ นะอะไรนะฮะ ก็นะฮะ นะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันไม่ ดีกว่า นะฮะ นะครับผมตอนนี้ก็กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเราจะมาสร้างบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดไม้ก่อนนะครับ โคตรมืดเฮ้ยตัวอะไรวะ นะครับผม เดี๋ยวเราจะครับ ทอชมานะครับทอช เกมนี้มันผมจำได้นะครับมันถือสองมือได้ ตอนนี้โฆษณามานะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ต้นเป็นนะครับผม ตอนนี้เราได้ทอดมาเสียน เราก็ถือไป ว้าว ถือสองมือได้ไหมอ้าวไม่ได้ <laughs> นี่ครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้กันนะครับ ตรงไหนดี อาหาร ตอนนี้อาหารใกล้หมดแล้ว เราจะไปกินฟักทองกันก่อนนะครับผม ก็นะนี่ครับฟักทองเราโตยังครับ โตแล้วนะครับ สามารถโหลดเกมนี้ได้ใน Play Store นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับว่าSurvival Island 2 Hunter นะครับ2 Dino Hunter นะครับก็นะฮะ ก็ นะฮะเดี๋ยวเราจะตัดไม้นะครับ ก็นะครับผม นะครับผม นะฮะ นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ มืดโคตร เฮ้ยตัวอะไร อุ้ย มันเห็นไหม เดี๋ยวเราจะคราฟ แคมป์ไฟมาด้วยนะครับ ผม ก็ตอนนี้ เราจะมาคราฟแคมป์ไฟ แล้วบ้านเราอยู่ไหนครับ นั่นไง อันนี้คือไม่ใช่บ้านนะครับ มันเป็น ที่พักอาศัย ไม่ใช่ มันเป็นที่อยู่ นี่ครับ เอาฟักทองเก็บตักตุนไว้นะครับ กักตุนไว้นะครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวเราเก็บไฟ ว่าเรายังจะไม่วางนะครับ ตอนนี้มันเช้าอยู่ นะครับผม นะฮะ ก็เนี่ยฟักทองโคตรเล็ก นะครับ ก็นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้มันเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาต่อกันกับเกม Survival Island Dino Hunter 2 นะครับ ก็นะฮะ ก็นะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครอยากโหลดก็ไปโหลดได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ